เรียบร้อยพี่น้องเสียงกลางครับผม โอ้สวัสดีนำเด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวอีสานคือเก่าครับมื้อนี้ต่อนกเขาชวาคือเก่าครับ ใหญ่ดังว่าสี่ห้าหม่องครับมื้อนี้ จังใดครับ บ่มีนกเขาครับผม หม่องนี้เขาก็ได้เลยครับ เดี๋ยวเอาลงไม้เบิ่งนะครับผมโตตนเนาะพี่น้อง สักครู่ครับ นี่ นี่ครับผม เสียงหน่อยขึ้นกลางครับตัวนี้ เสียงหน่อยไปหากลางนะพี่น้อง หันแล้วครับ เอาค่ายังไง โอ้บ่าวอีสานใหญ่ตั้งว่าสี่หาหมองครับจังใดครับผม เรียบร้อยครับมาแบบเดียวครับ ขัดเขียวใส่ขันใส่ข้าวหนึ่งนกแดงมาตัวนี้พี่น้อง ออกแดงครับ ใจดี ตัวผู้แน่นอนพี่น้อง เสียงใหญ่ยังบ่พออีกครับผม ไปตามบักวังหันก็ได้ยินเสียงขันอยู่ครับแต่ว่าบ่มาดอกครับผม เอาเดี๋ยวบ่าวอีสานไปเบิ่งอีกจักหม่องครับผม ว่าสิเป็นจังไดนะครับสิคือบ่แต้มแรกมาแล้วครับผม ติดตามต่อไปครับ มื้อนี้ เอาพี่น้องครับมือนี้ก็ หลังจากที่ได้ตัวนี้ก็ย้ายไป สี่หาหมองครับมือนี้เป็นสิบครับย้ายหมอง บ่ค่อยเขาครับมือนี้บ่หมาน นี่ครับมีวัยรุ่นมารุ่นน้ำ <laughs> วัยรุ่นสนใจครับผม สนใจไปเอาน้ำอายเด้อคันอยากเลี้ยง
ครับผม
เป็นแต่มีความรับผิดชอบบ่ล่ะเอามามันสิตายบ่
ไม่ไปแล้วนะ
คันไปหากรงไว้เด้อคันอยากเลี้ยง หากรงแล้วจังไปเอา เด็กน้อยบ้านเดียวกันแหละครับผม
เนี่ยน่ะอยู่ไส
หมองพุ่นละหมองอายว่าคุ้มบ้านหนองแวงเออคุ้มหนองแวง สนใจครับผม <laughs> มาหลุ่นน้ำจนว่า จนว่านกเขากับว่าเขากับว่าเหยียบพี่น้อง อยู่ห่างๆครับ เอาคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะถือว่าหมานึกเอาครับช่วงนี้ต่อนกเขาชวาไปก่อน อย่าฝ่าเบื่อกันเนาะพี่น้องเนาะถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ด้วยการต่อลำโพงครับกับนกหล่อโตหมานเพนียดโตหมานบ่เคยพลาดครับว่าตะออก เอาสุดท้ายนี่ก็ ขอบุญขอบคุณนะครับผมที่เขามารับชมจนว่าจบคลิป ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับขออย่าเจ็บอย่าจนเนาะขอให้ร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับผมแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับจากโรคภัยอันตรายครับผม สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวอีสานกับวัยรุ่นก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
แจ๋ว
แจ๋ว